This is Offroad Trophy.
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่ กำหนดโลก AutoJam Thailand dot com Auto Weekend เบนดิกเบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
ตอนนี้นะคะมิสไซก็อยู่ที่อีซูซุค่ะ แล้วก็มาเจอกับพี่ออยอีกแล้ว พี่ออยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดิษาครับ
ด้านหลังนะคะก็จะมีเจอเจ้า
ครับ
Dragon Max อีกแล้วนะคะวันนี้พี่ออยเขาจะมาให้ความรู้กับเราค่ะว่าจะมีรถแต่งแบบไหนบ้างกี่รุ่น
ใช่ครับ ครับ ได้ครับก็ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บูธของอีซูซุนะครับในงานบางกอกออโต้ซาลอนปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นงานสำหรับผู้ที่มีไลฟ์สไตล์ชื่นชอบในการตกแต่งรถนะครับก็วันนี้ที่บูธเราก็เลยนำรถที่ตกแต่งพิเศษเนี่ยมาทั้งหมด
ค่ะ
สี่ คัน เดี๋ยวเริ่มมาที่คันแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานของเรานะครับ
ค่ะ
ก็คือ Isuzu Dragon Max นะครับ ก็เรียกว่าเอารถในอดีตที่ทุกคนคิดถึงนะครับ ก็คือ
อืม
Isuzu มังกรทองนะครับ เป็นตำนานรุ่นหนึ่งของ Isuzu เนี่ยมาผสมผสานกับเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับ ก็มีการปรับปรุงใหม่ทั้งคัน เรียกว่าเอามาแต่โครงดีกว่านะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นรุ่นเทคโนโลยีปัจจุบันแล้วก็คือ
ค่ะ
สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับก็มีการปรับจูนนะครับให้มีแรงม้าเพิ่มสูงขึ้น สามารถใช้งานในชีวิตปัจจุบันได้เลยนะครับ ส่วนความทันสมัยต่างๆเนี่ยก็ปรับปรุงหมดนะครับ ตั้งแต่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี แอลอี
อืม
ดี นะครับ แล้วก็ Daytime Running Light นะครับชุด part รอบคันนะครับ รวมถึงช่วงล่างนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ อ่า
รวมถึงภายในเนี่ยก็ให้ทำให้รู้สึกสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้นนะครับ มีการตกแต่งเป็น Alcantara นะครับ มาตรวัดจะเหลือแต่แค่ตัวโครงเดิมนะครับ แต่ตัวมาตรวัดเนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับขนาดใหญ่
อ๋อด้านในก็จะดูง่ายขึ้น
นะครับเนื่องจากเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีต่างๆก็มีข้อมูลจากตัวเครื่องมากขึ้นก็สามารถโชว์ผลต่างๆได้ครบถ้วนนะครับรวมถึงมีหน้าจอ
ค่ะ
Android นะครับขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่คิดว่ามันเก่าอย่างนี้แล้วความสะดวกสบายยังอยู่ครบไหม อันนี้มีทั้งระบบปรับอากาศ
จัดสรรให้หมด อืม
กระจกไฟฟ้าอะไรมีครบถ้วน ก็เรียกว่าทำให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันได้นะครับ
ค่ะ
แต่ยังคงความคลาสสิกแบบเรียกว่าเป็นตำนานนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าปลุกชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เราอยากจะตอกย้ำแนวคิดนะครับ
อืมมาผสมผสาน อ่า
Isuzu Trusted Buddy นะครับ หรือว่า Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย ก็คือเราเนี่ยอยู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ก็เลยปลุกชีพนะครับตำนานของ Isuzu ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คอนเซ็ปต์ของการทำคันนี้ครับ
อืม แล้วมาดูตัวนี้กันบ้างค่ะตัวนี้คือค่อนข้างมีสีสันมากเลยค่ะพี่ออย
ครับ ก็ถัดไปคันอันนี้จะเป็นรถ Mu X นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง
ค่ะ
นะครับเอ่ออันนี้มีการปรับแต่งนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเผื่อลูกค้าที่มีการชื่นชอบนะครับ
ค่ะ
อันนี้คอนเซ็ปต์ก็เป็น สปอร์ต เอส ยู วี นะครับ จะสังเกตว่ายังมีความ
อืม
สปอร์ตก็คือเราโหลดลงมานะครับอันนี้ใช้ใช้ชุดโหลดนะครับจาก
ค่ะ
Profender นะครับโหลดลงมา สามจุดห้า นิ้วนะครับ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนล้อนะครับแล้วก็ใส่สเกิร์ตชุด part รอบคันนะครับรวมถึงสปอยเลอร์ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็จริงๆรถคันนี้เหมาะกับใครก็สามารถใช้งานในเมืองได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะไปลุยก็ได้หรือใครอยากได้ลุคแบบสปอร์ตนะครับคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบนะครับก็เป็นแนวทางในการตกแต่งอีกแนวทางหนึ่งนะครับ
ลุยๆได้ อืม ก็ แต่ตอนนี้ก็คือแต่งรอบคัน อันนี้คือชุดแต่งครบรอบคันแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็น part รอบคันจาก เอ เค ซี อันนี้ก็เป็นซัพพลายเออร์เป็นคนไทยนะครับงานฝีมือคนไทยแต่ว่าเกรดส่งออกนอกนะครับก็เรียกว่าสวยงามลงตัว
เดี๋ยวไปดูอันนี้กันบ้างค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ
ครับเป็น Highlander สิบประตูนะครับอันนี้จะมีชุด body set นะครับชุดแต่งกันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจการตกแต่งแนวนี้นะครับรวมถึงล้อล้อแม็กซ์ด้วยนะครับก็สามารถ
อ๋อ
พูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเราที่โชว์รูมได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวรถเนาะเงื่อนไขต่างๆนะครับรวมถึงการตกแต่งเนี่ยสามารถที่จะปรึกษากับที่ปรึกษาการขายของเราได้ที่โชว์รูมทุกที่เลยครับ
อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญค่ะ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอเนาะแบบที่พี่ออยบอก
ครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับรถคันนี้ก็คือ Isuzu Safety Car นะครับหรือรถที่นำขบวนในการแข่งขันนะครับล่าสุดก็วิ่งนำขบวน Isuzu One Make Race อยู่นะครับรถคันนี้ก็คือเดิมเนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับแต่เนื่องจากเราปรับปรุงให้มีสมรรถนะเทียบเท่ากับรถแข่งแล้วก็เลยมีการจูนสเปคขึ้นไปเครื่องยนต์ขึ้นไปถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ
ค่ะ
ระบบช่วงล่างเบรกต่างๆเนี่ยก็ต้องทำให้เทียบเท่ากับรถแข่งเพราะว่าจะไปขับนำเขา <laughs> สเปคมันก็ต้องสูงนะครับ
นำ <laughs>
performance ต้องสูงนะครับซึ่งคันนี้ก็ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ
ค่ะ จุดไฮไลท์ที่มิสเห็นว่ามันเตะตามากคือก็จะเป็นตรงสเกิร์ตข้างหน้านี้
ใช่ คือสเกิร์ตพวกนี้ รวมถึงฝากระโปรงต่างๆเนี่ยทำให้มันเบาขึ้นด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ
พวก เรื่องอากาศอะไรพวกนี้ดีขึ้นเนื่องจากมันเป็นมันเป็นสมรรถนะแบบรถแข่งนะครับก็เลยต้องมีการปรับปรุงทั้งภายนอกแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ด้วยด้านในก็จะมีการติดตั้งเหล็กนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงใช่แล้วก็มีไฟนะครับด้านบนนะครับเพื่อใช้เปิดเวลาในการแข่งขันนะ
อืม แข็งแรง โอ้โห พี่ออยก็อธิบายจุใจเต็มอิ่มมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ออยฝากว่าถ้าสมมติคุณผู้ชมสนใจเรื่องชุดแต่งสามารถไปติดตามข่าวสารได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ครับ แนวทางการตกแต่งต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเราที่โชว์รูมได้นะครับนอกเหนือจากตัวรถแคมเปญเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยแนวทางการตกแต่งเนี่ยที่โชว์รูมเราก็สามารถที่จะแนะนำได้เช่นเดียวกันนะครับก็
อืม
รบกวนเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่โชว์รูมและศูนย์บริการอีซูซุใกล้บ้านท่านนะครับ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ออยมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับบูธมาด้าในปีนี้นะครับกับ Bangkok Auto Salon นะครับเรามีคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือการถ่ายทอดความสุขให้กับลูกค้านะครับผ่านประสบการณ์ที่ดีนะครับเราก็ผ่านในเรื่องของปรัชญาของ Joy Drive Life นะครับซึ่งปีนี้นะครับเราพยายามที่จะ นำรถเข้ามาเพื่อจะจัดแสดงให้กับ แฟนๆ Mazda ที่รักในงานนักในในยนตกรรมของมอเตอร์สปอร์ตนะครับของ Mazda ได้รับได้ชมได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับไฮไลท์ตัวแรกนะครับที่วันนี้เรานำมาก็คือที่อยู่บนเวทีนี้ก็คือตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับเจ้าตำนานของรถเครื่องยนต์โรตารี่นะครับคันนี้เป็นคันที่พิเศษนะครับแต่งโดยสำนักในประเทศญี่ปุ่นนะครับเรานำมาจากโตเกียวออโต้ซาลอนซึ่งเป็นสำนักอาเมมิยะภายใต้ชื่อ Pop Race นะครับ Super จี เซเว่น นะครับซึ่งแต่งทั้ง tune up ทั้งเครื่องยนต์นะครับแล้วก็แต่งทั้งภายนอกและภายในนะครับอย่างสวยงามนะครับแล้วก็คันนี้ก็คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับรุ่นต่อไปก็คือรุ่นของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับก็เป็นรุ่นที่เราแต่งเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับก็เป็นรุ่นเฉลิมฉลอง สามสิบห้า ปีของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น roadster ที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับรุ่นถัดไปก็จะเป็น Mazda หก นะครับ Mazda หก ในครั้งนี้เราเอาสีขาว Rhodium White เป็นรถที่ทำขึ้นมาเพื่อฉลอง ยี่สิบ ปีของตัว Mazda หก นะครับนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีรุ่นพิเศษที่เราตกแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษ สาม รุ่นด้วยกันก็คือ Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับเป็นรุ่น Mazda Essential Collection นะครับรุ่นนี้เรามีการปรับอุปกรณ์นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับมีการปรับเรื่องของราคานะครับรวมถึงอุปกรณ์ในการใช้งานที่เหมาะสมกับลูกค้ารวมถึงตัว ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับที่เป็นตัวรุ่นของ เอ็กซ์ ดี แอล นะครับ
สวัสดีค่ะสำหรับงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะคะ Honda ก็จัดเต็มเอาใจคอสปอร์ตในการแต่งรถค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับชุดแต่งนะคะซึ่งดึงความสปอร์ตนะคะจากสนามสนามแข่งมาสู่งานในวันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีทั้ง Civic Type R นะคะที่ดีไซเนอร์ของเรานะคะตั้งใจออกแบบตกแต่งแบบสปอร์ตเร้าใจรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เอช อาร์ วี Modulo และ Mugen นะคะที่นำเสนอในส่วนของความสปอร์ตแบบพรีเมียมนะคะ ในส่วนของ Modulo โดยชุดแต่งรอบคันนะคะ โลโก้ดำแบบสปอร์ตกระจังหน้าแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งภายในด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ เอช อาร์ วี Mugen นะคะ อันนี้จะเป็นตกแต่งสปอร์ตแบบ Aggressive นะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังมีรายละเอียดนะคะ ล้อแล้วก็ดีไซน์ในส่วนของรอบคัน แล้วก็ภายในห้องเครื่องด้วยค่ะ ในส่วนของ Civic Type R นะคะ เป็นการแต่งโชว์แบบสปอร์ตรอบคันนะคะ โชว์ในงานนี้ค่ะ แล้วเรายังมีจำหน่ายในส่วนของ เอช อาร์ วี Modulo และก็ เอช อาร์ วี ชุดแต่งจาก Mugen นะคะ ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ สองร้อยยี่สิบสอง แห่งค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับความน่าสนใจในงานออโต้ซาลอนกันต่อค่ะ
This is Offroad Traffic.